สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคการทำกำไร iq option ด้วย Indicator นะครับ สำหรับ Indicator ที่ผมจะใช้ในเทคนิคนี้ก็คือผมจะใช้ Indie สองตัวนะครับ ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ บี บี ครับ สำหรับการตั้งค่าก็มาดูตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้เป็นเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กด Apply แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ บี บี ครับ บี บี ผมใช้ เก้า กับ สอง แล้วกด Apply ครับ พอตั้ง Indie เสร็จเราก็มาเลือกกราฟครับ เนี่ยลักษณะหน้าตาของ Indie ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ใช้แค่ สอง ตัวก่อนครับ สำหรับเทคนิคนี้ อันนี้คือกราฟที่น่าเทรดนะครับ ลักษณะกราฟที่น่าเทรดก็คือกราฟมันจะเป็นเทรนเนาะ เพราะว่าผมเน้นเทคนิคแบบตามเทรนนะครับ ส่วนกราฟที่ไม่น่าเทรดก็เนี่ย sideway ครับ sideway มันจะ มันจะเทรดยากหน่อยเนาะ sideway อย่างเงี้ยครับ ไม่ไม่ไม่น่าเทรด เพราะว่ามันมีโอกาส มันมีโอกาสออกสามหน้าครับ ทั้งขึ้นทั้งลงแล้วก็ไม่ไปไหน มัน มันมีโอกาสแพ้มากกว่าชนะเนาะ ผมก็เลยเน้นการแชร์เทคนิคตามเทรนเนาะ อ่า โอเค เรามาดูเทคนิคตามเทรนที่ผมจะแชร์ในวันนี้กันเลยนะครับ สำหรับกฎในการใช้เทคนิคนี้ก็มีอยู่สองข้อใหญ่ๆ ก็คือข้อหนึ่ง เราจะเทรดขึ้นก็ต่อเมื่อแท่งเทียนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็เทรดลงก็ต่อเมื่อแท่งเทียนอยู่ด้านล่างเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กฎข้อที่สองก็คือเราจะเทรดขึ้นก็ต่อเมื่อแท่งเทียนอยู่เหนือเส้นกลางของ บี บี เราจะเทรดลงก็ต่อเมื่อแท่งเทียนอยู่ด้านล่างเส้นกลางของ บี บี เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเนาะ อันนี้กราฟที่น่าเทรดเนาะที่ผมบอกไปเมื่อกี้ อันนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นเราก็รอรอเทรดขึ้น แต่สังเกตนะครับ ตรงนี้มันมันแรงแล้ว มันแรงแล้วก็ตรงนี้เริ่มเริ่มหมดแรงนะครับ ตรงนี้เริ่มมีความเสี่ยงว่ามันจะไม่ขึ้นแล้วนะ มันจะออก sideway แต่ผมจะมาสอนวิธีการใช้เทคนิคนี้เนาะ สอนวิธีการเข้าออเดอร์เลยเนาะ โดยกฎข้อแรกเนาะเนี่ย บริเวณเนี่ยแท่งเทียน เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เราจะเทรดขึ้น ข้อสองก็คือเราจะเทรดขึ้นก็ต่อเมื่อแท่งเทียนอยู่เหนือเส้นกลางของ บี บี เนี่ยเนี่ยโซนนี้โซนนี้นะครับ เราจะหาจังหวะในการเทรดขึ้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเทรดตอนไหน โดยวิธีการเข้าออเดอร์นะครับ เราก็จะดูพฤติกรรมแท่งเทียนประกอบนะครับ พอมันตัดขึ้นมานี้เนาะ แท่งเทียนตัดขึ้น ตัดขึ้นเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เราก็รอให้แท่งเทียนไปอยู่เหนือเส้นกลางของ บี บี อย่างโซนเนี้ยเหนือเส้นกลางทั้งหมดเลย ทีนี้เราก็มาหาจังหวะดูแท่งเทียนที่มันเป็นสีแดง เหมือนที่ผมเคยสอนในเทคนิคเก่าๆมาครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้ครับ เห็นไหม ดูแท่งนี้ครับ แท่งนี้เป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกเราว่ามันกำลังจะลงแต่มันโดนดีดขึ้นไปเนี่ยโอกาสแท่งต่อไปมันจะเป็นแท่งเขียวเนี่ยสูงมาก อย่างนี้เขาเรียกพฤติกรรมที่มีโอกาส แบบนี้เขาเรียกพฤติกรรมแท่งเทียนที่มีโอกาสเป็นไปได้สูง อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ Time Frame ที่ใช้ก็คือ Time Frame หนึ่ง นาทีนะครับ เหมือนเดิมครับ Time Frame หนึ่ง นาที พอเราเจอแท่งเทียนอย่างนี้ครับ เข้าเงื่อนไขเราทุกอย่างก็คือเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เหนือเส้นกลางของ บี บี แล้วก็แท่งเทียนแสดงพฤติกรรมราคาที่บ่งบอกว่ามันจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางเดิม ปุ๊บเราก็เข้า หนึ่ง นาทีจบแท่งนี้ก็ชนะ เราจะหาแท่งเทียนที่เป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะมีโอกาสชนะสูงๆหน่อย อย่างเงี้ยมีโอกาสชนะสูงมากเลยครับ แล้วเจอเจอแท่งอย่างนี้ก็พอเทรดได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะ ผมแนะนำให้หาอย่างเงี้ย เป็นสีแดงแล้วก็มีหางอย่างเงี้ย เราเข้าแท่งต่อไปได้เลย แต่ถ้ามีหางอย่างเงี้ย แต่เป็นสีเขียว โอกาสชนะมันก็มีแต่แต่แต่ผมจะไม่เข้านะครับ อย่างเงี้ยไม่เข้า แต่อย่างเงี้ยผมจะเข้า ยิ่งเป็นอย่างเงี้ยฮะ แท่งเนี้ยสวยมากเลยตรงเนี้ยครับ แค่นี้แหละครับ เราก็หาจังหวะในการเทรดขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดูเทคนิคในการเทรดลงเนาะ ตรงนี้เป็นขาลง เข้าเทคนิคก็คืออยู่ด้านล่างเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แท่งเทียนอยู่ในกรอบด้านล่างเส้นกลางฮะ ด้านล่างเส้นกลางนะของ บี บี แล้วแท่งไหนล่ะ แสดงถึงให้เรารู้ว่าเราจะต้องเข้าออเดอร์ แท่งนี้แหละครับ แท่งนี้ไม่ใช่นะครับเนี่ยมีหางแต่แบบแท่งมันยังแบบยังเต็มเขียวอยู่เลยครับ อันนี้ไม่สวย อันนี้สวยนะครับเนี่ย อันนี้สวยนะ แต่ว่าเราจะไม่เข้านะครับ เพราะว่าแท่งเทียนมันอยู่เนี่ยเหนือเส้นกลางของ บี บี อันนี้เราจะไม่เข้า แต่แท่งเทียนน่ะสวย เป็นสีเขียวแล้วก็มีหางข้างบน อันนี้สวย นี่ครับ นี่นี่สวยเลย นี่สวยสวยมากครับ เห็นไหม แท่งเทียนอยู่ด้านล่างเส้นกลางของ บี บี แล้วก็มีหางข้างบนโดนทุบลงมา มันก็ต้องไปต่อครับ เนี่ยแล้วก็เข้าแท่งนี้ แล้วก็ชนะ แค่นี้แหละครับ แต่ไม่ใช่ว่าเจอแท่งเทียนอย่างนี้ แล้วมันมีโอกาสชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไป มันเป็นไปไม่ได้ครับ เทคนิคไหนก็ตามนะครับ มันไม่มีทางที่จะชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีผิดมีถูก เราก็เอาการบริหารเงินมาช่วยให้พอร์ตเราโตนะครับ เนี่ย อย่าง อย่างตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้นะ ตรงนี้แท่งเทียนก็สวยนะครับ แต่เราเข้าปั๊บเราแพ้นะ เห็นไหม แต่แพ้มันก็ลงต่อนิดนึงเห็นไหม มันก็มีโอกาสชนะ แต่ว่าบางครั้งมันก็หลอกเรา พอเราเข้าออเดอร์ปั๊บ แพ้ก็คือแพ้ครับ อย่าไปคิดมาก เราเอาการบริหารจัดการเงินมาช่วยให้พอร์ตเราโต เพราะว่าทุกเทคนิคไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ หาแท่งเทียนอย่างนี้ให้เจอ ถ้าเราเจอแท่งเทียนอย่างนี้ครับ แล้วก็เข้าเทคนิคที่ผมบอกไปข้อหนึ่งกับข้อสอง เราก็มีโอกาสชนะมากกว่าแพ้แล้วครับ พอเรามีโอกาสชนะมากกว่าแพ้ เราก็เอาการบริหารเงินที่ผมเคยสอนสอนมาในคลิปเก่าๆครับ ไปลองไปค้นหาดูนะครับ ถ้าถ้าใครยังไม่ได้ดู มาช่วยในการบริหารแล้วพอร์ตเราก็โตครับ เพราะว่าเทคนิคเทคนิคที่ใช้ในการทำกำไรพวกนี้ก็คือเทคนิคการ การเดาทางครับ มันมีโอกาสผิดอยู่แล้ว ไม่มีโอกาสถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทคนิคที่เราใช้มีโอกาสชนะมากกว่าแพ้ เราก็สามารถทำเงินกับมันได้ครับ หากราฟที่มันน่าเล่นเนี่ย อย่างเงี้ยมันน่าเล่น ตรงนี้นะครับน่าเล่น แต่ตรงนี้เริ่ม เริ่มไม่ค่อยน่าเล่นละ เพราะว่าเห็นไหม ถ้าเรามองจากสายตามันจะเป็นเส้น curve เริ่มเริ่มจะโค้งลงครับ curve เริ่มจะโค้งลงนะ มันก็เริ่มจะมีความเสี่ยง แล้วก็ไปเปิดกราฟใหม่ดูครับ หากราฟใหม่ไปเรื่อยๆ เอากราฟที่มันเข้าเทคนิค แล้วก็กราฟมันดูง่ายๆหน่อย ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ ถ้ามีเวลาผมจะมาแชร์เทคนิคอื่นๆนะครับ ที่ใช้ในการทำกำไร iq option นะครับ โอเค วันนี้พอแค่นี้แล้วครับ อย่าลืมไปฝึกกันนะครับ สวัสดีครับ